สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย ชื่ออะไรคะ
เพราะว่าตัวที่ชอบ
น้องมาป้าจอจิ๊กซอว์รูปอะไรคะ
รูปไก่
ไก่ต่อให้ดูสิต่อไงคะลูก รูปไก่ อ่ะ เอาเริ่มเลยค่ะเริ่มเลยเอาไปแล้วเหรอ ใส่ไปแล้ว ต่อเลยลูกต่อเลยต่อไก่ต่อไก่ให้ดูหน่อย ต่อได้ไหมเนาะไก่เนี่ย
ถอนน้ำมัน
ต่อหัวไปก่อนเพื่อนละ
เดี๋ยวไปก่อน
นั่นอะไรคะนั่น
ค่ะ
ขาไก่ ขาไก่ อุ้ย
โอ้ย หัว
อะไรนะ
หัว
<laughs> งอน
ค่ะงอน
งอนนี่ขาแหละขา มีอะไรอีก เก่งเก่งต่อไปเรื่อยๆค่ะต่อให้เสร็จแล้วรีบต่อเลย อย่ามัวแต่มองกล้อง มองกล้องไม่เสร็จสักที เอา ใช่เหรอ <laughs> โอ้ไก่ขันยังไงไก่ ขันแล้วยาวหน่อยสิขันยังไง โอ้ย <laughs> ใช่เหรอเบอร์ อ่ะ เหลืออะไรจีเนี่ย อะไรนั่น อะไรคะอะไรคะ
หลังไปคะ
หางไก่นู้นไปต่อนู้นไม่ต้องลุกมาหาพ่อ ต่อรีบต่อให้เสร็จค่ะรีบต่อให้เสร็จจะได้ดู
จะได้ดู
จ้าจะได้ดูรีบต่อให้เสร็จ ใช่หรือเปล่านั่น
ใช่
อุ้ยหางไก่มันขึ้นมาสูงแท้ อ๋อ โอ้ยหางไก่ไก่หางตั้งไก่แจ้หรือเปล่านั่น มันถึงหัวเลยเหรอ ไหนอีกหางอยู่ไหนอีกอันหนึ่งอะ หางอีกอันหนึ่งสีอะไร
สีกรีน
สีกรีน สีกรีนต้องอยู่ตรงไหน
ต้องอยู่ตรงนี้
โอ้ยหางทำไมเป็นอย่างนั้นหางไก่
เช็ค
โอ้ยเสร็จเหรอถูกเหรอคะนั่น หาเจอไหมเนาะ อ๋ออย่างนี้เหรอ สูงไปหรือเปล่าหางไก่ <laughs> เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้ว
ไก่พาวเวอร์หาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดูไก่น้องพาวเวอร์นะครับโอ้สวยนะเนี่ยโอ้ ไก่อะไรคะเนี่ย โอ้ไก่พาวเวอร์สวยเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้โห สวยสวยสวยอ่ะสวัสดีขอบคุณก่อนค่ะเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะดีค่ะ
วันนี้ใครถูกหวยวันนี้
เอา พ่อเฉยๆหวย
พ่อถูกคนเดียวเหรอ
แม่ ถูกหวย
ใครอีกใครถูกอีก
ปู่พิมพ์ถูกหวย
<laughs> พูดไปเรื่อยๆใครถูกอีก
ป้าถูกหวย
<laughs> ใคร
ป้า จะถูกหวย
จ่าจะหวยป้าอะไรอีกมีป้าอะไรอีก ป้าอะไรอีกไหนพูดซิป้าอะไรอีก
ป้า จะถูกหวย
ป้าจ๋าสองรอบแล้วป้าจ๋าไม่จะถูก ป้าอะไรอีกป้าอะไรอีกป้าอะไรอีก
ป้า จะถูกหวย
สามรอบแล้ว
ถามรอบแล้ว
<laughs> ป้าคนไหนอีกมีป้ากี่คน อย่ามาอยู่ใกล้สิเดี๋ยวพ่อกำลังถ่ายอยู่
ป้าจะถูกหวย
โอ้พอแล้วถ้างั้น <laughs> ป้าจ๋าสี่ห้ารอบแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้ว
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ